หมู่ที่สองนี่ แต่ว่าทางนี้เหมือน
โอ้ยยังน้อยอยู่
เออดอกนี้ทางนี้ดอกเพิ่นน้อย หมู่ที่สองของคลิปนี้จ้า ขากระบอกค่อยยาวนะ แต่เป็นอย่างเครื่องงัดบกขึ้น นี่เลยอุ้ยผลงานสองหมู่ติดกันบ่ค่อยหลายปานใดแต่ว่าดอกสวยๆเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจอดรถนำกับบ่ทันพ่อแม่พี่น้องพอแล้วจ้า
เบิ่ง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 
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า
สวัสดีครับ
ในข่าวว่าเฮ็ดโคนออกพ่อพี่น้องจ๋ากระพากันมาเลาะ หลังจากที่แบบเขาเก็บเห็ดปวกกันยาวๆเนาะช่วงนั้น
แม่นแม่น
บัดนี้เห็ดปวกเห็ดโคนออกอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้า ได้ข่าวว่าออกก็พากันมาเบิ่งเลยมาเลาะหาเลย
แม่
มาฮอด
ขาวจั๊วะ
ก็เจอเลยนี่พ่อแม่พี่น้องจ๋าโอ้ย
โอ้ย
ขาวเต็มไปหมดเลยพุ่นอยู่ใต้โคนปาล์มเด้อพ่อพี่น้องนี่
แม่นครับ
แม่นหมดเลย ดอกพอดีพอดีแซ่บเด้อจ้ะ มาฮอดยังบ่ทันได้เลาะมากมายเลยพ่อพี่น้องจ๋าเข้ามากับพ่อเลย มา พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ลุยกันเลยจ้าแผ่นปันพ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อน นี่โอ้พ่อพี่น้องจ๋าดอกขาวๆ นี่กำลังออก พอดีพอดีอืมบ่ค่อยยาวปานใดขาบ่ค่อยยาวดอก
แม่นครับ
งัดจักหน่อยก็ได้ละจ้ะนี่จ้ะขาสั้นอืมอืมยังบ่พ้นดิน อุ้ยกรอบแฮง
ดอกบัวพ่นดินก็มีเนาะ
ยังบ่พ้นดินก็มีจ้ะ หลังจากที่เอ่อพักช่วงกันไปเนาะ ออกอีกแล้ว แต่ว่าเป็นเห็ดโคนด้วยจ้ะ เห็ดปวกอันหัวแหลมๆบ่รู้ว่าสิออกนำอยู่บ่ มาลุ้นกันเผื่อลักออก นี่ โอ้ย ดอกขาวขาว แดดสะท้อน
หม่องแดดลงพอดีเนาะ
จ้ะ อุ้ยดินแข็งอยู่ด้วยจ้ะพ่อพี่น้อง ฟ้าวเก็บฟ้าวไปเลาะกันต่อเด้นี่ อืม ขาบ่ค่อยยาวแต่ว่าดอกสวยๆ พอดีแซ่บ รุ่นทุกดอก <laughs> อุ้ยทางนี้ขายาวเลย เดินทางมาถึงสองดอกสุดท้ายแล้วจ้า เอาพี่ฟิล์มเห็นจากดอก
เห็นสอง
<laughs> เห็นงัดอีกทางหนึ่งสันดอก
นี่
เอาเลย โอ้ย นี่สวยมาก เอาใส่ตะกร้า ขาบ่ค่อยยาวปานใด นี่จ้า ผลงานของเฮาหมู่นี้ ไปปะนี่เดี๋ยวสิพากันไปเลาะต่อจ้ะ เป็นไดบ่ได้งัดอันหลายมือ
วอร์ม
<laughs> วอร์มมือวอร์มมือ
ถือว่าวอร์มครับ
ไป ไปเลาะกันต่อค่ะพี่น้องจ๋าเลาะหาตามสวนปาล์มแบบนี้แหละจ้า
เจอเพิ่มอีกแล้วครับ น้องอิ๋วนั่งเป็นไง
หมู่ที่สอง นี่ แต่ว่าทางนี้เหมือน
โอ้ยยังน้อยอยู่
เออ ดอกนี้ ทางนี้ดอกเพิ่นน้อยกว่าทางนั้น นี่
ถอดได้บ่
ถอดบ่ได้นะอีถอดเบิ่งเลยถอดบ่ขึ้นเลย นี่ อุ๊ย
เอ้ยกรอบแหงเนาะ
แต่ว่าหลาย
พูดน่ะ
นี่ดิ
โอ้ในกองพางก็มี
แม่นเบิด แม่น ยังบ่ทันได้เปิดที นี่ แม่นเบิดเลย นี่จ้ะ ดอกขาวๆนี่ โอ้ยเนาะ ตรงนี้ สามดอกนี่ ไปตาถอดได้ได้แต่ถอดบ่ได้ ปวกกินแล้วหนึ่ง มา เดี๋ยวน้องอิ๋วเปิดก่อนว่าพี่น้องจ๋าหมู่ที่สองผู้ทางมากำลังลุกซ้ายสำเร็จ บ่ได้งัดกันทีเดียว
มีครับ
โอ้ในนี่มี
มีบ่
นั่นแหละจ้ะ บ่ค่อยหลาย อู้ ขาวจั๊วะเลย
มี
เจอทีเดียวสองหมู่งานนี้ แสดงว่าออกหลายอยู่ด้วยนี่ สองหมู่ละ คลิปนี้ งัดทีเดียวสองหมู่ นี่
อืม
ขาวจั๊วะเลย มาพ่อพี่น้อง
ลุยกันเลย
หมู่ที่สองของคลิปนี้จ้า บ่ค่อยหลายปานใดเนาะ แต่ว่าเราก็เก็บตึมกันไปจ้ะ
มี ครับ
นี่ ดอกพอดีแกงแซ่บอีกคือเก่า ลุยเลย มาเบิ่งกันว่าหมู่นี้สิขาสั้นยาวส่ำใด แต่ว่าถอดบ่ขึ้นอีหลีพ่อพี่น้องจ๋า ที่จริงดอกน้อยๆแบบนี้ค่ะ เป็นตาถอดขึ้นเนาะ แต่ก็ถอดบ่ขึ้นจ้ะ
อุ้ยขาบ่ลึกน้องอิ๋ว
ลุยเลย
อืม
งัดอีกคือเก่า งัดกัน รัวๆยาวๆไป โอ้ ขาก็บ่ค่อยยาวนะ
นี่
แต่เป็นหยังคืองัดบ่ขึ้น อืม หยังน้อบัดนี้ ทางนี้คือมีมด งัดเลย อุ้ย อืม
มันขึ้นบ่
อืม งัดไปแล้วเด้เนาะ
งัดไปแล้ว
อืม ขาก็บ่ได้ยาว สิได้ละดอกเห็ดอยู่ไสเบิด
นี่นี่ ตัวนั้นน่ะที่ยังบ่ขึ้นน้องอยู่
อันใด นี่บ่
แม่นแม่น นะ
อืม
นี่แล้ว
อือ อุ้
อืมขายาว
ย ลุ้นทุกดอก เห็ดถอด แต่ว่าถอดไม่ได้ต้องงัดสักหน่อย ถึงจะถอดได้ ขาวๆข้างหลังค่ะก็แม่นหมดเลยเด้อจ้ะ เอาไป เอาไปทีละทาง โอ้ ขาบ่ยาวเลยทางนี้ เอ็นดู อืม ได้สุดโคนเกือบทุกดอก แต่ว่าบางดอกก็คือขาสั้นเด้อจ้ะ ดึงมาเลยด้วยดอก
มีแก่นเดี๋ยวอย่าเพิ่งดึง
มาเลยเอามาเลย อืม ปวกกิน อืม โอ้ย
โอ้ยเหลือบ่ ขากรอบแห้งเนาะ
สิออกแล้วมันบ่ยอมออกอ่ะ โอ้ย กลุ่มสุดท้ายแล้วให้พี่ฟิล์มเก็บเลย งัดเองเก็บเอง
อืม
อืมดึงเลย ขาบ่ยาวดิ
อืม อืมขาด
นี่เลยอุ้ยผลงานสองหมู่ติดกันบ่ค่อยหลายปานใดแต่ว่าดอกสวยๆเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่อ่ะคลิปนี้ก็ลาไว้พี่น้องก่อนกันละกันน้องอิ๋วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มและก็ครอบครัวในการทำคลิปต่อไปในเด้อจ้าอันนี้ก็บ่ได้ว่าสิพากันเมื่อเด้อพ่อพี่น้องจ๋ายังสิพากันไปเลาะต่ออีก
แมน
แม่นจ้า
<laughs>
ลาพี่น้องก่อนกันละกันเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ